มาแล้วทุกคน เพลงเต็มเต็ม Moonlit Floor ของ Lisa ออกมาแล้วใช่ไหมเช้านี้ อืม ก็ได้มาฟินกันอย่างเต็มๆแล้วนะอ่ะวันนี้เราก็จะมาแปลท่อนที่แบบว่า <laughs> ที่เราเก็บเอาไว้แล้วก็ <laughs> จริงๆก็ฟิน ฟินพอๆกับท่อนที่เราแปลไปแล้วนั่นแหละ คือมันฟินตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเนาะ คือเหมือนได้นั่งฟังชีวิตรักของน้องตั้งแต่ต้นว่ามันแบบเขินจิกหมอนกันขนาดไหน อ่ะ ฉันก็จะมาเขินไปกับทุกคนนะคะ ประโยคแรกที่น้องร้องออกมา เอาอันแรกคือยังไม่ใช่ประโยคก่อนมัน
Ooh la la la.
เสียงน่ารักมากเลยน้องก็แบบอ๋อ แล้วพอเข้าเรื่องเขาก็จะบอกว่า
I'ma need to hear you say it out loud.
I'ma need to hear you say it out loud. I'ma need I'ma need ก็คือย่อมาจาก I am going to need to hear ใช่ไหมคะ ก็คือ ฉันน่ะต้องการที่จะได้ยิน ได้ยินอะไร You say it out loud ค่ะ ก็คือได้ยินเธอพูดออกมาดังๆ ก็คือจริงๆ ก็คือฉันน่ะอยากให้เธอพูดออกมาดังๆ ใช่ไหมคะ
Cause I love it when my name slips out your mouth.
Cause I love it. Cause I มาจาก because I นะเพราะว่าฉันนะคะ love it ชอบ when my name slips out your mouth ก็คือฉันน่ะชอบตอนที่ชื่อของฉันน่ะมันหลุดออกมาจากปากของเธอ slip out your mouth slip มันคือลื่นใช่ไหมลื่นไถลเออก็คือเหมือนแบบเหมือนหลุดพูดชื่อออกมาเลยประมาณเนี้ย
Love it when your eyes caress my body.
แล้วก็ love it when your eyes caress my body เออตาย <laughs> คือคือแต่งได้ไง บอกว่าชอบตอนที่ตาสายตาของเธอมันแบบทนุถนอมร่างกายของฉันนะจ๊ะ ก็คือแบบเหมือนมองด้วยความรักและทนุถนอมอะ
Right before you lace your kisses on me.
Right before you lace your kisses on me คือเออค่ะ ก่อนที่เธอจะบรรจงจุมพิษฉันทั่วร่างกายอะไรประมาณนี้เหรอโอ้เขินตุยไม่ไหวแล้ว แล้วท่อนต่อมาค่ะ น้องก็เฉลยว่าบุคคลคนนั้นที่เธอกำลังพูดถึงที่บรรจงจูบ <laughs> เธอคือใคร เขาก็บอกว่า
Green eye, French boy got me tripping.
Green-eyed French boy got me tripping ก็คือหนุ่มฝรั่งเศสที่มีในตาสีเขียวเนี่ย got me tripping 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 มาจาก tripping ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าสะดุด ลื่นล้มหรือว่า เป๋เซไปไม่เป็น ก็น่าจะแปลประมาณว่าพ่อหนุ่มในตาสีเขียวเนี่ยทำให้ฉันแบบไปไม่เป็นเลย เดินไม่ตรง <laughs> ยืนไม่อยู่อ๋อ <laughs> เซ
Now your skin is always soft.
How your skin is always soft คือไงทำทำไมผิวของเธอมันแบบ นุ่มตลอดเวลาเลย
How your kisses always hit.
How your kisses always hit แล้วเธอก็ <sighs> จุบโดนใจตลอดเวลาเลย
How you know just where to.
How you know just where to แล้วก็ทำไมเธอรู้ เธอรู้ว่า ตรงไหนมัน มันสำคัญมันโอเค ตลอดเลย <laughs> ฉันจะแปลได้จบไหมเธอ <laughs> แล้วก็พูดใหม่ว่า
Green eyed French boy got me tripping on that accent of your lips.
Green eyed French boy got me tripping อ่ะเหมือนเดิมก็คือพ่อหนุ่มในตาสีเขียวเออพ่อหนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวก็ทำให้ฉันไปไม่เป็นตลอดเวลาเลย On that accent of your lips พ่อหนุ่มที่พูดแล้วก็ติด accent เวลาพูดออกมาจากริมฝีปากนั้น
How your tongue do all those tricks.
How your tongue do all those tricks ฉันจะแปลยังไงดีอ่ะ <laughs> วิธีที่ลิ้นของเธอแบบ อ๋อ วิธีที่ลิ้นของเธอแบบอ่าถ้าแปลดีๆก็คือ all those tricks ก็คือทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง อย่างเช่น ลิ้นของเธอพูด accent แบบนั้นได้ยังไง อ่า ถ้าแปลดูดีๆ ไม่ติดเรทก็อุ้ยเธอเธอพูด accent อย่างนั้นได้ยังไง แต่ในใจฉันไปไม่เป็นเลยอะละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน แล้วก็มาประโยคต่อมาก็คือ
How you know just where to.
How you know just where to แล้วก็เธอก็รู้ว่าต้องทำอะไรตรงไหน โอเค จบนะ ที่เหลือก็จะเข้า เข้าท่อนฮุกเหมือนเดิมที่แบบว่า kiss me under the Paris twilight ก็คืออ่ะจุ๊บฉันภายใต้สนธยาแห่งกรุงปารีส kiss me out on the moonlit floor ก็คืออ่าจุมพิตฉันตรงพื้นที่มันมีแสงจันทร์สาดส่องนะคะ kiss me under the Paris twilight ก็อ่ะจุมพิตฉันภายใต้สนธยาแห่งกรุงปารีส so kiss me แล้วก็จุบฉันเถอะ ท่อนต่อมาเป็นท่อนที่เอ่อประโยคแรกๆอ่ะไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็จะพยายามตีความในแบบที่ imagine ได้แล้วก็ตัวเองเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดใครมีอะไรอย่างอื่นก็เสนอได้นะ
Cute fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats.
ที่น้องเขาร้องว่า cute fit in the way to the flight to the sky cute fit อืมก็อาจจะแปลประมาณว่า แต่งตัวน่ารัก เหมาะสมหรือว่า เออ ก็ใส่ชุดที่มันเหมาะสมกับเขาอะเนาะ in the way แบบที่ in the way to the flight to the sky เหมาะที่จะไปขึ้นเครื่อง แล้วบินขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่างเงี้ยเหรอ หรือจะแปลว่าแต่งตัวในแบบที่ทำให้เขาดูสูงส่งที่เหมาะกับการอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้หรือเปล่า นึกถึงชุดวันนั้นที่เขาแต่งได้หรือเปล่า ที่เขาเจอกันวันแรก ก็แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมแล้วประโยคต่อมาก็บอกว่า never down baby check my stats บอกฉันก็ไม่เคย never down แปลตรงๆก็คือฉันไม่เคยตกต่ำหรอ หรือก็อาจจะแปลว่า ฉันก็ไม่เคย ฉันไม่เคยเรตติ้งตกหรือไม่เคยทำตัวไม่ดีทำตัว เออ down หรอ อะไรประมาณนี้นะ ที่รัก baby check my stats ไปเช็คสถิติของฉันเลย ก็คือเธอเปิดข่าวที่ไหนก็เห็นข่าว Lisa ตลอดเวลาเนอะเขามี stat ให้เราดูตลอดเวลาเนอะว่าเธอไม่เคยทำตัวแบบไม่ดีปะอืม แต่งตัวก็สวยงามเวอร์วังอลังการเหมาะกับเธอทุกชุดทุกลุคตลอดเวลา next ค่ะเขาบอก
Truth is I wasn't trying to meet nobody, baby, I was there to get my bag.
Truth is truth is เป็นคำที่ย่อมาจาก the truth is นะคะ ก็คือแปลว่าความจริงก็คือ I wasn't trying to meet nobody. I wasn't trying to ย่อมาจาก I was not going to try to meet nobody ฉันก็ไม่ได้จะพยายามไปหาใคร ฉันไม่ได้ไปจะไปหาคู่ ฉันไม่ได้จะไปดูใครนะ baby I was gonna get my bag ที่รักฉันแค่จะไปเอากระเป๋าฉัน
But when I saw you, I was like, I like that.
But when I saw you แต่พอฉันเห็นเธอ I was like ฉันก็แบบ I like that ฉันชอบอันนั้น ฉันชอบสิ่งนั้นนะ ฉันชอบเธอนะ
Wasn't trying to break, baby, I fall back.
Wasn't trying to play ก็ไม่ได้อยากจะเล่นตัวนะ Baby I'll fall back ที่รัก ฉันก็แบบต้องพ่ายแพ้อะ
When I heard you say bonjour, baby, I was like, damn.
But when I heard you say แต่ตอนที่ฉันได้ยินเธอพูดว่า Bonjour baby สวัสดีที่รัก I was like damn ฉันก็แบบคำว่า damn ในที่นี้คือแบบแมมเอ้ยเจียเอ้ยกูโดนตกแล้ว ประมาณนี้เหรอ เขินไม่ไหวนะเพลงอ่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิม Green Eyed French Boy got me tripping อ่ะก็นั่นแหละพ่อหนุ่มในตาสีเขียวทำให้ฉันต้องไปไม่เป็น อืม นะคะ แล้วที่เหลือก็ร้องวนไปวนมา ให้เราได้ฟินกันไปกับจุ๊บแล้วจุ๊บอีกจุ๊บเออจุ๊บเข้าไป เออที่ปารีสฉันอะฉันรู้แล้ว พวกเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค แค่นี้นะ ฟินเขินจบ แยกย้ายไปนั่งฟังเพลงกันต่อ ชอบมากเพลงนี้อยากจะบอก Lisa อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณที่ทำเพลงน่ารักน่ารักอันนี้ออกมา แล้วความหมายทำให้เราได้จิกหมอนกันไปทุกวันนี้ มันฟินจังเลย ใครที่เป็นคนแต่งเนื้อเพลงคือเจ๋งมาก ชอบ love